สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อยจะพามาดูวิธีการหมักดินนะคะ อันดับแรกเลยก็คือใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยดินค่ะ พยายามใส่ปุ๋ยคอกให้เยอะๆกว่าดินนะคะ ไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอน แต่ก็เน้นปุ๋ยคอกให้เยอะกว่าดินเท่านั้นเป็นใช้ได้นะคะ พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งดินทั้งปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเต็มวงล้อนะคะ จะเห็นว่าเรานั้นได้ใส่ปุ๋ยคอกเยอะมากนะคะ พอเต็มแล้วก็มาจัดชั้นบนสุดให้ดูเรียบร้อยนะคะ ให้วัชพืชอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะว่าเราจะกลบดินอยู่ข้างบนสุดนะคะ วัชพืชปุ๋ยคอกจะต้องอยู่ใต้ดินเท่านั้นนะคะ เกลี่ยหน้าดินให้เรียบๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมารดน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วันเป็นอย่างต่ำนะคะ ต้อง ต้องเกิน สามสิบ วันนะคะ แล้วค่อยมาคลุกเคล้ากันอีกทีนึง ถึงจะปลูกผักได้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ระหว่างที่หมักก็ไม่ต้องไปรบกวนนะคะ ไม่ต้องไปขุดมาดู ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการหมักดินนะคะ